สวัสดีค่ะ มาพบกับก๊อฟอีกแล้วนะคะ กับช่อง Hello I'm from Prison สวัสดีนี่มาจากคุกนะคะ วันนี้ค่ะก๊อฟก็ยังอยู่ที่การแบบแคมปิ้งอะเนาะ ก็เลยแบบว่าคิดถึง การแบบว่าการใช้ฝาปลากระป๋อง เดี๋ยวจะเอาวิธีการใช้ฝาปลากระป๋องในคุกมาฝากกันนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย บอกก่อนว่าตอนนี้ก็มีอะไรวะ ก็มีคุชคุชนะคะ ก็จะกินข้าว มันก็จะคล้ายๆข้าวเนาะ น่าจะรู้จักกัน แล้วก็มีแอปเปิลแล้วก็มีผักที่เหลือๆจากนิทรรศการ เทศกาลชิมไวน์เมื่อคืนนี้เนาะ แล้วก็เราจะทำยังไงกันล่ะ เราจะยำยังไงกันล่ะ เราจะจัดการกับอาหารยังไงล่ะ ด้วยการใช้ฝาปลากระป๋องเนาะ แล้วก็จะทำอะไรอะยำทูน่าเนี่ยแหละ คือจริงๆอะ ก็จะบอกว่า คนในคุกส่วนใหญ่อะค่ะ เขาจะซื้อแค่ ปลากระป๋อง เพราะว่าปลากระป๋องอะมันถูกกว่าปลาทูน่า แต่ว่า ฝาที่คมกว่าคือฝาปลาทูน่า แล้วก็ปลาก็นิยมกินปลาทูน่า <laughs> กับปลากระป๋องเนาะ ก็เลยแบบเดี๋ยวลองใช้ให้ดูกันนะคะ ว่ามันใช้ได้จริงๆยังไง แล้วก็ ทำอะไรกินกันยังไงเนาะ อย่างแรกเลยนะคะ ที่เราต้องทำก็คือ เปิดฝาปลากระป๋องขึ้นมาก่อน ไม่ใช่ฝาปลากระป๋อง ฝาปลาทูน่าแต่ก็เรียกฝาปลากระป๋องนั่นแหละ แล้วจากนั้นนะคะ ไม่ มันก็เปิดยากนิดนึงนะ อืดอืด นะ มีปลาทูน่าด้วย อันนี้มันเป็นแบบปรุงรสมาบ้างแล้ว นะคะ จากนั้น ทำยังไงต่อ เราก็เอาทิชชู่เนี่ย ที่เรามีนะคะ เช็ดก่อน คือในคุกอะมันไม่ได้มีแบบไม่ได้มีน้ำมาก เข้าใจปะคะ มันไม่ได้มีน้ำให้เราได้ใช้ตลอด จะเอาไปล้างหรออะไรหรอก็ไม่ได้เนาะ ก็ใช้ทิชชู่เช็ด นะคะ เวลากินข้าวเสร็จแล้วก็เหมือนกัน เราก็เอาทิชชู่เช็ด มาเลย เว้ย เพื่อนมาทักทาย ให้ตามไปวาดรูปด้วย โอเค เดี๋ยวตามไป กินข้าวเสร็จก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ ทีนี้ เราก็ ใช้ ฝาของมันเนี่ยนะคะ เราจะหั่นอะไรก่อน เราเริ่มจากสิ่งที่ สำคัญก่อน ได้ตะไคร้มา ตะไคร้เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่อะ ก็จะ ได้มาจากที่ไหนล่ะ กองเลี้ยงค่ะ คือแต่ว่ามันไม่ได้มีแบบให้เราไปเอาได้ง่ายๆนะ มันไม่ได้มีตะไคร้แบบว่าปลูกแบบ ทั่วไปนะคะ คือแบบ พอกับว่าตะไคร้หาซื้อกินในเมืองนอกเลยอะ นี่ก็จับดีๆ จับมั่นๆนะคะ แบบนี้ ก็คือ มันก็ เห็นไหมมันก็ตัดได้เห็นปะคะ คือก็อารมณ์เหมือนวิชาลูกเสือที่เราไปอะไรวะเข้าค่ายลูกเสือยุวกชาติเนตรนารีอะไรอย่างเงี้ย ที่เป็นการดำรงชีวิตในป่า เนาะอ่ะดูนะคะ ซึ่งมันก็จะแบบ คือ ก๊อฟอะก็หั่นได้ไม่สวยเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่าปกติตอนอยู่ข้างในอะไม่ได้ทำเอง คือมีคนอะทำมาให้ นานๆก๊อฟจะทำเองสักทีนึง เพราะว่าทำ ไม่เป็นแล้วก็ขี้เกียจด้วยนะคะ แต่ก็โชคดีที่แบบว่ามีเพื่อนๆที่เขาแบบว่า น่ารักเขาก็จะทำมาไว้ให้กินอะไรเงี้ยเราก็แค่แบบว่า จ่ายเงินค่าซื้อของอย่างเดียว อย่างเช่นแบบ ก็จ่ายเงินค่าซื้อของอ่ะ ก็ สั่งของมาแล้วเดี๋ยวเพื่อนก็ทำให้กินก็กินด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยก็ใส่ลงไปมีตะไคร้แล้วใช่ปะ มีตะไคร้เอาแค่นี้พอแล้วก็ มี จริงๆอยากหั่นแอปเปิลก่อน <laughs> เพราะว่าก่อนจะหั่นพริกอยากหั่นแอปเปิลก่อนเพราะว่า มัน เดี๋ยวมันจะเผ็ดเดี๋ยวแอปเปิลมันจะเผ็ดเดี๋ยวก็หั่นแอปเปิลก่อน แล้วมันจะมีแอปเปิลกินตะไคร้ป่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไงต่อเนี่ยโอ เค สวยๆวางไว้ก่อน ดูทุลักทุเลเนาะ <laughs> เดี๋ยวมาหั่นพริกกันต่อ ต่อไปก็คือเดี๋ยวก่อนหั่นพริก คิดว่าหั่นมะนาวก่อนดีกว่า นี่นะคะ ก็ อันนี้คือมันเป็นเลมอนนะเนาะ มันก็จะหนานิดนึง ก็จะหั่นยากนิดนึงแต่ก็หั่นได้นะ ความจริงอะก็มีเลมอนที่มันแบบว่าหั่นอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็อยากให้คุณเห็นไงว่ามันทำงานได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่ไงเราก็ได้อันนี้แล้ว เฮ้นะคะ สวยงามตามท้องเรื่องต่อไปเราจะมาหั่นพริกกันแล้ว ก็เอา2เม็ดก่อน 2 เม็ดละ3 เม็ด ใส่ลงไป ลงไปโอเคมีสีเขียวๆหน่อยหนึ่งเนาะแล้วจากนั้นมีอะไรอีกบ้าง กอบก็มีสิ่งเหล่านี้ มีอันนี้ก็จะเป็นแบบว่า สิ่งที่แบบว่าเหลือจากเมื่อคืนนะคะก็คือผักใดๆผักสลัดใดๆนะคะ ก็คือเหลือมาจากเมื่อคืนนี้ ก็ใส่ลงไป คือเวลาที่เราจะเอาผักอะค่ะถ้าเราอยู่ในคุกอะเราก็สามารถไปเอาได้นะแต่ว่าเราต้องขโมย <laughs> หรือบางทีเราก็ต้องแบบสั่งซื้ออะซึ่งบางทีแบบยอดมันก็แบบครบแล้วหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือไม่ใช่ทุกคนที่จะได้กินผักเนาะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ใส่อันนี้ลงไปเลย ใส่ปลาทูน่าลงไป ทูน่าลงไป นะคะแป๊บนึงเดี๋ยวเอามาน้ำปลาก่อนลืมน้ำปลา แล้วก็ เดี๋ยวต้องแกะน้ำปลาก่อน นะคะก็มีน้ำปลาใส่น้ำปลาลงไปในนี้ชูบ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  ค่ะว้ายเปลือก จากนั้นนะคะ ก็บีบมะนาว เราเอามะนาวสีนี้ บีบมะนาวลงไป ไม่พอหรอกต้องเปรี้ยวๆกว่านี้นิดหน่อย นี่ล่ะ เปรี้ยวปิดแน่นอน นะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเลยว้ายทำไมมันหกอ่ะก็ทำหกเองแหละ ไม่เป็นไรกินได้ ก็ เนาะเปรี้ยวไปว่ะ ใส่น้ำปลาเพิ่ม โอเค นี่นะคะนี่นะคะ จากนั้น เอาเค็มไปอีก มันไม่พอดีสักทีอ่ะ <laughs> โอเค คิดว่าน่าจะพอดีละ ก็ชอบกินรสจัดๆอ่ะเนาะ ก็ประมาณนึงหมายถึงแบบไม่ใช่เผ็ดเยอะมากนะแต่ว่า รสชาติแบบมันต้องเค็มเปรี้ยวอ่ะ รสชาติมันต้องออกมา มันไม่ใช่แบบว่า ชืดๆชิมสิ อร่อยมาก สวยสวยสวย อันนี้คือแอปเปิลที่แบบว่า หั่นแล้วด้วยฝาปลากระป๋องนะคะ แล้วก็ ใส่คุชคุชลงไป ค่อยๆใส่ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมด อีคุชคุชเนี่ยไม่มีขายในคุกเด้อ ปกติเขาก็จะแบบกินกับข้าวที่สั่งซื้อมาจากในกองเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ประมาณนี้เลย โอเค ต้องจัดให้สวยๆป่าวะ คงไม่ต้องอ่ะ <laughs> ว้าย คงไม่ต้องเนาะ ก็อันนี้ก็จะเป็น แอปเปิลนะคะ ที่หั่นโดยฝาปลากระป๋อง คือคุณอย่าเอาก๊อปเป็นมาตรฐานนะ เพราะว่าคือแบบคนที่เขาเก่งๆในคุกอะเขาหั่นได้แบบหั่นได้เนียบมากด้วยฝาปลากระป๋อง คือสวยมากเลยนะคะ แต่ก๊อปอะก๊อปก็เป็นก๊อปอะเนาะ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก๊อปก็จะทำอะไรที่กับข้าวได้ห่วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยำปลาทูน่านะคะ ที่เราใช้วิธีการหั่นอะไรเงี้ย ทุกอย่างด้วยฝาปลากระป๋องนะคะ โอเค ตอนนี้ก็ได้เวลามากินกันแล้วนะคะ ก็ เป็นยำปลากระป๋องที่ยำปลาทูน่าที่น่าจะอร่อย อร่อยเลย ดีมากเลยอ่ะ ต้องเบิ้ลข้าวแน่นอน มีแอปเปิ้ลด้วย แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะก็ต้องลาคุณผู้ชมไปละ พบกันใหม่นะคะ กับช่อง Hello I'm from Prison สวัสดีไม่ได้มาจากคุก ในรายการครัวคนคุก หนังว่ามันเหนียว แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ บ๊ายบาย เอ้ย เดี๋ยว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายจริงๆละ